เป็นซองของอาจารย์นิรนามนะก็เป็น บน สิบสองชุด งวดที่แล้วก็เข้าหกศูนย์อยู่นะ อืมมีการจุจุอีก อ่า มาวันที่สองพฤษภามีห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่สองหกสองเจ็ด สามหนึ่งสามสี่สามหกสามเจ็ดก็ลองเอาไป เสี่ยงดวงดูแล้วกันอาจจะเข้า ตัวไหนตัวหนึ่งอันนี้เป็นเลขบนเลยนะ ก็ตัวนี้ไม่มีสถิติให้ดูก็ขอให้ โชคดีรวยๆกันทุกคนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะอยากให้ติดตามกันเยอะๆจะได้มาแชร์แชร์กัน โอเค ขอบคุณมากค่ะ